เรือนพักของคณะเดินทางซึ่งเกณฑ์แรงงานทั้งหมู่บ้านมาช่วยกันสร้าง บัดนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อย ขนย้ายข้าวของขึ้นมาอยู่ได้เมื่อเวลาเที่ยงวัน มันใหญ่โตกว้างขวางเอาการเลยทีเดียว ลักษณะรูปร่างนั้นผิดไปจากเรือนกะเหรี่ยงทั้งหลาย มีห้องน้ำมิดชิดสำหรับคณะนายจ้างสองห้อง โดยแยกห้องน้ำไปอีกห้องหนึ่งเป็นพิเศษ ส่วนนอกชานกว้างเป็นที่พักนอนของพวกลูกหาบและพรานพื้นเมือง ภายหลังจากขนของขึ้นและจัดการตกแต่งเพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยระยะยาวโดยอุปกรณ์ที่ใช้อยู่ในเต็นท์คณะนายจ้างก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นพอใจในความสะดวกสบายน่าอยู่ของมัน ซึ่งผิดไปกว่าการกางเต็นท์คล่อมดินที่ใช้มาตลอดระยะเวลาเดินทาง เอาล่ะ ทีนี้ก็สุขโขสโมสรแล้ว น่าขอบใจ